แรกเริ่มของการกระจายอำนาจสู่การปกครองท้องถิ่นเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองนครเขื่อนขันธ์และได้ทอดพระเนตรเห็นความสกปรกรกตาของตลาดท่าฉลอมจึงทรงนำเรื่องนี้ไปเล่าในที่ประชุมเสนาบดีเพื่อหาทางปรับปรุงแก้ไข ครั้งนั้นพ่อค้าและประชาชนยินดีเสียสละน้ำพักน้ำแรงร่วมกันรักษาความสะอาดและสร้างถนนถวายขึ้นพร้อมกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 124 หรือพุทธศักราช 2448 ในการนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเงินภาษีโรงร้านตลาดท่าฉลอมเพื่อใช้ทำนุบำรุงท้องถิ่นและประกาศจัดตั้งท่าฉลอมเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งในปัจจุบันคือเทศบาลนครสมุทรสาคร
นับจากปีพุทธศักราช 2448 จวบจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 117 ปี ประเทศไทยมีจำนวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบรวมทั้งสิ้น 7,850 แห่ง ถือเป็นหน่วยของการบริหารราชการแผ่นดินที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนมากที่สุด
ต่อมาเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2553 คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยนับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชนและถือเป็นปฐมบทแห่งการปกครองท้องถิ่นรากฐานสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยในเวลาต่อมา